ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปวิดีโอนำเสนอ รูปแบบการใช้นวัตกรรม การออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning กลุ่มสาระวิชาภาษาไทย เรื่องการพัฒนาทักษะการอ่าน โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ จากนิทานอีสป โดยเทคนิคคำถาม 5W1H ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ผู้จัดทำนวัตกรรม นางสาว Wirada Hanpangngoo ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านโพนทองแสงราชสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 จากการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 พบว่า นักเรียนส่วนใหญ่ขาดทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ เห็นได้จากการอ่านการสอนวรรณคดีเรื่องต่างๆ ในหนังสือเรียนภาษาไทย เมื่ออ่านจบ ผู้เรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถตอบคำถามได้ว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ทำให้ไม่เข้าใจในเนื้อหาเรื่องที่เรียน ผู้เรียนบางคนอ่านได้แต่ไม่รู้เรื่อง เพราะไม่เข้าใจเรื่องราว ไม่สามารถจับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านได้ ทำให้การอ่านขาดประสิทธิภาพ ซึ่งทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ เป็นหัวใจพื้นฐานของการอ่าน ที่จะทำให้เกิดสมรรถนะการอ่านขั้นสูง เพื่อต่อยอดการเรียนรู้ในรายวิชาอื่นๆต่อไป จากที่กล่าวมาข้างต้น ในฐานะครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เห็นว่าการแก้ปัญหาดังกล่าว ควรเริ่มต้นที่ครูเป็นอันดับแรก ครูควรออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนเกิดความตื่นตัว เร้าความสนใจ เข้าใจง่าย มีภาพประกอบ รูปแบบสวยงาม และสามารถฝึกได้ด้วยตนเอง จึงเป็นแนวคิดในการพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H วัตถุประสงค์และกลุ่มเป้าหมายของการจัดทำนวัตกรรม วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ก่อนและหลังใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อแบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านโพนทองแสงราชสามัคคี ขั้นตอนการดำเนินงาน ข้าพเจ้าผู้จัดทำนวัตกรรม ได้มีการศึกษาหลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ตามหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากนั้นมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาจากการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย นำสภาพปัญหาที่พบจากการจัดการเรียนรู้เข้าสู่กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ PLC จากนั้นได้มีการออกแบบแบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ข้าพเจ้าได้มีการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรม โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H และนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปให้คณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น พิจารณาความสอดคล้องตามรูปแบบและนำไปปรับปรุงตามคำแนะนำ จากนั้นนำแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมโดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H ไปใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เมื่อนำแบบฝึกทักษะไปใช้ ข้าพเจ้ามีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบข้อมูลสารสนเทศ หากมีนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ประเมิน ให้จัดกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนช่วงหลังเลิกเรียน และทำการทดสอบใหม่ จนกว่านักเรียนจะมีผลการเรียนรู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด สุดท้าย ข้าพเจ้ามีการสรุปผลการพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางการจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก Active Learning ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน นักเรียนดูนิทานเรื่องตำนานเกาะหนูเกาะแมว แล้วตอบคำถามพัฒนาการคิดดังต่อไปนี้ นิทานเรื่องนี้มีใครบ้าง ตัวละครในเรื่องนี้ทำอะไร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ไหน เหตุการณ์ในเรื่องเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และทำไมจึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น สุดท้ายแล้วผลเป็นอย่างไร นักเรียนและครูร่วมกันอภิปรายคำตอบจากคำถามพัฒนาการคิด แล้วครูกล่าวเชื่อมโยงเข้าสู่บทเรียนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ ขั้นสอน ให้นักเรียนจับคู่สองคนทำแบบฝึกนิทานอีสป โดยที่นักเรียนทั้งสองคนอ่านนิทานอีสปโดยใช้เวลา 10 นาที จากนั้นให้นักเรียนทั้งสองคนสลับกันถามตอบ โดยใช้คำถามพัฒนาความคิด หาคำตอบจากนิทานที่ได้รับ แล้วตอบคำถามพัฒนาการคิดดังนี้ 1. ในเรื่องนี้มีใครบ้าง 2. ตัวละครในเรื่องทำอะไร 3. เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ไหน 4. เหตุการณ์ในเรื่องเกิดขึ้นเมื่อไร 5. ทำไมจึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น 6. ผลเป็นอย่างไร นักเรียนช่วยกันสรุปคำตอบจากคำถามพัฒนาการคิด แล้วร่วมกันอภิปรายคำตอบและบันทึกคำตอบ ขั้นสรุป นักเรียนและครูร่วมกันอภิปรายคำตอบ พร้อมทั้งร่วมกันเฉลยคำตอบของแบบฝึกจากนิทานอีสปที่ได้อ่านไป จากนั้นนักเรียนและครูร่วมกันสรุปวิธีการอ่านจับใจความสำคัญด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H หลังจากที่นำแบบฝึกทักษะไปใช้ ข้าพเจ้าได้มีการบันทึกผลการเรียนรู้ของนักเรียนที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบข้อมูลสารสนเทศ และมีการสรุปผลการพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H จากนั้นสำรวจความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อแบบฝึกทักษะ ขอขอบคุณทุกการรับชม คลิปวิดีโอนำเสนอ รูปแบบการใช้นวัตกรรม การออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่อง การพัฒนาทักษะการอ่าน โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เนื้อหาทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ให้คุณครูอีกหลายท่าน ในการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน มาใช้กับนักเรียน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการเรียนรู้ ขอขอบพระคุณค่ะ